สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยคคำถามคำตอบใหม่ๆนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนนะคะสำหรับผู้มีพื้นฐานน้อยเนาะ What does จุดจุดจุด mean? What does จุดจุดจุด mean? แปลว่าจุดจุดจุดหมายความว่าอย่างไร ประโยคนี้เอาไว้ถามนะคะคำศัพท์ที่บางคำเราไม่เข้าใจนะว่าเขาพูดคำเนี้ยมันหมายความว่ายังไงอธิบายให้ฟังหน่อย What does จุดจุดจุด mean อย่างเช่น What does laptop mean? What does laptop mean? แปลว่า laptop หมายถึงอะไรเหรอ เราไปเจอคำศัพท์คำนี้หรือเราได้ยินเขาพูดคำศัพท์คำนี้แล้วเราไม่เข้าใจความหมายเราก็ถามเขาว่า What does laptop mean? Laptop นี่มันหมายความว่าอะไรเหรอ มันหมายถึงอะไรเหรอ อาจจะตอบได้ว่า it means it means มันหมายถึงสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้อธิบายไปนะคะ ก็แล็ปท็อปก็หมายถึงคอมพิวเตอร์พกพาค่ะ ที่คนไทยเรียกว่าโน้ตบุ๊กนั่นแหละค่ะ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาใช้คำศัพท์คำว่าแล็ปท็อปนะคะ ถ้าจะพูดถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แบบพกพานะคะ ก็ให้เรียกว่าแล็ปท็อปนะ How do you spell that? How do you spell that? สะกดยังไงอ่ะ มันสะกดยังไงคำนั้นน่ะนะคะ คำศัพท์บางคำเราได้ยินแล้วแบบไม่ค่อยมั่นใจตัวสะกดอ่ะก็ถามเขานะว่า How do you spell that? สะกดยังไงเหรอ P E T E R P E T E R เขาก็สะกดมาเป็นตัวเป็นตัวให้เราเนาะ แล้วก็เขียนตาม สรุปแล้วปีเตอร์นะคะ ชื่อปีเตอร์นะ สะกดอย่างนี้นะ P E T E R นะคะ ต่อมา What do you call in English? What do you call in English? คุณเรียกมันว่าอะไรในภาษาอังกฤษน่ะ เราไปเจอวัตถุบางอย่างหรือสิ่งของบางอย่างที่เราไม่รู้ว่า เออ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำศัพท์คำไหนเรียกอันนี้เหรอ เราจะถามเขาด้วยประโยคว่า What do you call in English? What do you call in English? คุณเรียกมันว่าอะไรเหรอในภาษาอังกฤษน่ะนะคะ เช่น เออ ไปเจอดอกไม้เนาะ ดอกเนี้ย ภาษาอังกฤษเขาใช้คำศัพท์ว่าอะไรนะคะ เขาก็จะตอบเราว่า blossom cherry blossom ก็คือดอก ดอกซากุระนั่นแหละค่ะ เนาะ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า cherry blossom ค่ะ What do you mean? What do you mean? คุณหมายความว่าไง ก็อาจจะเขาอาจจะพูดคำเขาอาจจะพูดอะไรสักอย่างที่มันกำกวมแล้วเราไม่เข้าใจแล้วก็ถามว่าคุณคุณหมายความคุณหมายถึงอะไรเหรออะไรแบบเนี้ยอาจจะแบบพูดยาวแล้วก็พูดเร็วอะไรสักอย่างแหละแล้วก็ไม่แน่ใจก็ What do you mean? What do you mean? คุณหมายความว่ายังไงอ่ะเขาอาจจะตอบว่า I mean delicious โอ้ยฉันหมายถึงว่ามันอร่อยน่ะเขาอาจจะใช้คำศัพท์แบบที่ไม่ได้แปลว่าอร่อยเนาะแล้วมันต้องแปลความหมายซับซ้อนอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่เข้าใจก็ถามว่า do you mean คุณหมายถึงอะไรหมายความว่ายังไง I mean delicious ฉันหมายถึงว่ามันอร่อยนะคะอาจจะพูด yummy หรือพูดคำศัพท์คำอื่นที่เราแบบไม่รู้ว่ามันอร่อยนะคะ ต่อมา how was it? How was it? มันเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไปใช้ซื้อมาใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ชิมแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ลองใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง สวยไหมนะคะ ถามหลังจากที่ได้ใช้หรือได้ชิมไปแล้วเนาะ How was it? มันเป็นยังไงบ้าง อาจจะให้เขาชิมอาหารที่เราทำแบบนี้ชอบไม่ชอบอ่ะ How was it? เป็นยังไงบ้าง It was It was อาจจะชมว่า wonderful It was wonderful มันเยี่ยมมากเลย มันดีมาก ถ้าแบบเออมันดูไม่ดีเลยอะก็เป็น It was terrific It was terrific มันแบบแย่นะ มันแย่อะมันไม่โอเคเลยอะ It's not good นะคะ It was awful มันมันไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา Where are you going? Where are you going? เธอกำลังจะไปไหนเหรอ หรืออาจจะมีฝรั่งเนาะมาถามทางเรา แล้ว เราก็ถามว่า เออ แล้วคุณจะไปไหนเนี่ย Where are you going? นะคะ เธอกำลังจะไปไหนเหรอ ฉันจะได้บอกทางเธอนะคะ Where are you going? I'm going to I'm going to the food center. I am going to the food center. ฉันกำลังไปศูนย์อาหารน่ะ มันอยู่ชั้นไหนเหรอนะคะ I'm going to the food center. หรือตอบสั้นๆว่า to noodle restaurant to noodle restaurant จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะนะคะ Where are you going? เธอจะไปไหนเหรอ To noodle restaurant จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ ตอบสั้นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ How are things with you? How are things with you? เป็นคำทักทายเพื่อนนะคะ แปลว่า เป็นไงบ้าง How are things with you? เป็นยังไงบ้างแก ก็ตอบได้ว่า not bad, thanks, you. Not bad, thanks, you. And you? Not bad, thanks, you. ก็ดีอ่ะ ขอบใจแล้วแกล่ะนะคะ ก็คือแบบตอบเพื่อนเนาะ เออ ก็ไม่ได้แย่ก็ดีอ่ะ ขอบใจนะที่ถาม แล้วแกเป็นไงบ้างนะคะ Why are you at the hospital? Why are you at the hospital? มาโรงพยาบาลทำไมอ่ะ มาทำอะไรที่โรงพยาบาลเหรอ ไปเจอคนรู้จักที่โรงพยาบาล มาทำอะไรโรงพยาบาลเนี่ย เป็นอะไร Not so good. Not so good. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาโรงพยาบาลอ่ะ I broke my right arm. I broke my right arm. แขนขวาฉันหักน่ะ มาเนี่ย มาโรงพยาบาลเนี่ย แขนขวาหัก I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. อุ้ยเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น ก็อันนี้เป็นสำนวนของฝรั่งนะคะ เวลาแบบเขาได้ฟังอะไรแล้วรู้สึกแบบว่า โอ๊ย ตายละ อะไรแบบนี้ เขาจะใช้สำนวนนี้ว่า I'm sorry to hear that. อุ๊ย เสียใจที่ได้ยินแบบนั้น อุ๊ย แย่จังเลยเนาะ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสำนวนไทย อุ๊ย แย่จังเลยเนาะ เป็นแบบนั้นน่ะ Take care. Take care. ดูแลตัวเองด้วยนะ ระวังด้วยนะ Why are you in a hurry? Why are you in a hurry? ทำไมดูรีบจังเลยอ่ะ Why are you in a hurry? เจอเพื่อนนะวิ่งมาตับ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 นะ จะรีบไปไหน แกรีบไปไหนเนี่ย ทำไมดูรีบจัง
I'm going to an important meeting. I'm going to an important meeting. ฉันกำลังจะไปประชุมที่สำคัญ
จะไม่ทันแล้วเนี่ย สายแล้วเนี่ย หรือ I'm going to an important appointment. ฉันกำลังไปนัดสำคัญอะไปหานัดสำคัญ ฉันมีนัดสำคัญ ก็เลยรีบ Do you remember me? Do you remember me? เธอจำฉันได้ไหมอ่าไปเจอเพื่อนเก่านะ เจอในลิฟต์ เจอในร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีการทักทายกัน Do you remember me? จำได้ก็เรียกชื่อไปเนาะ Do you remember me? อุ้ยจำได้สิ of course นะคะ ต่อมา Do you believe in
คุณเชื่อในจุดๆๆไหม หรือ Do you believe in Naga? Do you believe in Naga? Naga แปลว่านาคนะคะ คุณเชื่อในนาคไหม หรือ Do you believe in God? Do you believe in God? คุณเชื่อในเทพไหม
Of course. Of course. แน่นอน เชื่อสิ Do you pray to God? คุณสวดให้เทพไหม หรือ Do you pray to
Naga.
Do you pray to
Naga.
คุณสวดขอพรอะไรกับนาคไหม คุณสวดขออะไรไหม
Occasionally. Occasionally.
แล้วแต่โอกาสน่ะ บางทีบางครั้งบางคราวนะ
Occasionally. Occasionally.
When's that? When's that? ตอนไหนอะ ขอตอนไหนแล้ว โอกาสอะไรเหรอ When I need something. When I need something. ตอนที่ฉันอยากได้อะไรบางอย่างน่ะ ฉันจะสวดขอกับเทพนะ When I need something. Like what? Like what? เช่นอะไรบ้างอะเนาะถามเขาจังเลยเนาะ Like what? เช่นอะไรบ้าง I want to have a boyfriend. I want to have a boyfriend. ตอนที่ฉันอยากได้แฟนน่ะ ตอนที่ฉันอยากจะได้แฟนสักคนน่ะ หรือตอนที่ฉันอยากจะสอบผ่านอะไรแบบนี้นะคะ อืม จบแล้ว โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เนาะ ไปกดติดตามที่เพจนะคะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยจ้า แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า เอ บี ซี นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.